สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ทำกับข้าวกับน้าตู่ทำง่ายๆสไตล์บ้านๆ เมนูวันนี้นะครับ ขอนำเสนอ น้ำยาขนมจีนไก่กะทิ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีดังนี้ครับ มาถึงวิธีการทำนำไก่ไปล้างกับเกลือเพื่อดับความคาว แล้วนำไก่มาหั่นเป็นชิ้นๆตามที่เราต้องการ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่ข่า กระชาย ตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด หอมแดง พริกสด พอหม้อเดือดแล้วให้ใส่ไก่ลงไป ถ้ามีฟองขึ้นแบบนี้ให้ช้อนออกเลยนะครับ เมื่อต้มไก่กับเครื่อง ประมาณ 25-30 นาที ให้แยกไก่กับเครื่องออกจากกัน ส่วนน้ำซุปที่เราต้มพักไว้ก่อนนะครับ ส่วนตะไคร้เราไม่ใช้นะครับให้แยกออก ต่อไปให้นำเครื่องลงไปในเครื่องปั่น เพื่อจะปั่นในขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นให้ใช้ครกโขลกเอาก็ได้นะครับ ให้เติมน้ำซุปลงไปในเครื่องปั่นเพื่อเวลาปั่นจะได้ละเอียดง่ายๆ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ต่อไปให้นำกะทิมาแบ่งครึ่งเพื่อจะทำเป็นหัวกะทิและหางกะทิ เอาหม้อตั้งไฟแล้วใส่กะทิลงไป นำพริกแกงเผ็ดที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ยีพริกแกงให้เข้ากับกะทิ อย่าให้จับตัวเป็นก้อนนะครับ พอกะทิแตกมันแล้ว ให้ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไป แล้วคนให้เข้ากับพริกแกง เมื่อคนเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่เครื่องที่เราบดลงไป ต่อไปให้ใส่หางกะทิที่เราแบ่งไว้ลงไป ใส่น้ำซุป รอให้เดือด แล้วมาถึงวิธีการปรุงรส ใส่กะปิ น้ำตาล เกลือ ผงชูรส เสร็จแล้วให้ชิมดูก่อนนะครับ ถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจให้เติมเพิ่มได้เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายให้โรยหอมซอยลงไป น้ำยาไก่กะทิ ถือว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อร่อย กินคู่กับขนมจีนเส้นเหนียวๆ กับผักสดๆ ถือว่าเมนูนี้ที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ได้จบลงไปแล้วครับสำหรับเมนูนี้ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไป ส่วนเมนูนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ